Toyota Mighty X นะครับผม รถสภาพคันนี้ให้1 ใน 100เลยครับ สียังเงาวิ้งนะครับ บางๆทั้งคันครับ เกอร์เพจยังอยู่ครับ รถราชการครับมือเดียวป้ายแดง ดูนะครับดูนะครับ ดูล้อแม็กตรงยุค 90 ครับผม ดูพื้นกระบะครับพี่ ใสๆเลยนะครับไม่เคยบรรทุกลอนยังอยู่ครับแม็กไลเนอร์ไม่เคยใส่ โรบาร์ มีไฟ เขาเรียกไฟไซเรนด้วยนะครับ รอบๆคันครับผม สีสวยเงาทั้งคันครับผม วิ่งวิ่งเลยครับ รถคันนี้สภาพให้1 ใน 100เลยครับ เจ้าของดูแลดีมาก คือใครหาไว้ใช้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ดูพวกริ้วกระจกครับ สีฝาโปรงอะไรสวยนะครับระบบไฟติดครบ ให้ดูภายในครับ
แม่มึงนี่กูเสียจังได๋ละบาดนี่ยังมาเช้าเขาเจ้าก็แฮงทักมาสั่งนั่นสั่งนี่อยู่
เกอร์อยู่ครบนะครับคานเคิร์นน็อตไม่ขยับ
บางคนบ่ได้โทรมาเด้ แม่นแล้ว 0856471234 นั่น
เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับ
เมื่อวานก็ทักมาถามอยู่สั่งนั่นสั่งนี่กูก็บ่ทันได้ฮู้จักอยู่ว่าเขาเจ้าอยู่ไสแหม
เครื่องเสียงนี้ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็หลายหมื่นอยู่ครับ
สบู่เยื่อไฟชิงหลิงอย่าสิฟันเอตาแซนหมดน่ะ เออ บัดมาง่วงแง่หาบัดเขาบ่ได้บาดนี่โอ้ยเนาะ
รถไม่แท้นะครับวิ่ง 200,000 กว่าโลครับ
หาฮอดว่าคุณลืมรหัสผ่าน พุ่นน่ะแต่ว่ากูก็ลืมอีหลีอันละวะ
ดูพรมดูอะไรครับผม
เจ้าลองคิดเบิ่งดีๆดูเบอร์โทรเจ้าเบอร์โทรเมียเจ้าวันเดือนปีเกิดเจ้าจังซั่นลองใส่เบิ่งเบิดละบ่
ห้องเครื่องครับ
โอ้ยใส่เบิดแล้วเป่าเอ้ยเขาบ่ได้คือเก่ากูเสียจังได๋ละบาด
งานเดิมนะครับ น่าจะครบ เครื่อง 2L นะครับผม สตาร์ทมาไม่พ่นไม่ไอนะครับ เครื่องเสียงเพราะๆครับผม สติ๊กเกอร์ยังอยู่ครับ บาร์โค้ดยังอยู่นะครับ ดูแลดีมากนะครับชุดเบรกนี่น่าจะทำใหม่นะครับเบรกคลัตช์ คอมแอร์ใหม่ พร้อมใช้แล้วคันนี้ เอาไปนี่บอกเลยว่ามี แต่คนมองอะถ้าขับอะ สวยจริงๆ โอเคนะครับสนใจทักมานะครับ ราคาอาจจะแรงหน่อยแต่ก็ตามสภาพครับสภาพนี้หาไม่ได้นะครับ ซื้อเก็บซื้อใช้นี่สบาย โอเคครับ